เป็นครับผม
เริ่มใหม่หัวหน้า
กันมันแก่นแพงแบ่งปันกันคือเก่าครับผม นี่ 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 สิอบโอ่งครับผม มันสิคือบ่นี่ นี่ นี่ นี่ครับผม
ปาด คือหัวใหญ่แท้พ่ออาว ได้มาแต่ไสครับนี่ โอ้
ร้านอิหยังเกาะ เขาเอิ้นอิหยังเกาะ อาหารไทย
อาหารไทยครับ
ร้านอาหารไทยครับ
ไทยฟู้ดว่าซั่นว่า
บ่ได้โปรโมทเด้อครับ อันบอกไว้ซั่นละ
เออ จับมาในราคาที่จับต้องได้ครับ บ่แพงหลายเนาะ
บ่ได้โปรโมทดอก
ที่เฮ็ดจังได๋นี่ครับหัวหน้า
อบโอ่งครับผม
โอ้ เชฟ
ตอนนี้นวดก่อนครับผม นวด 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 นวด
ขั้นตอน เป็นขั้นเป็นตอนปานไส้กรอกเนาะ
เป็นจังได๋เนาะ ต้มสุกแล้วล่ะ สิอบโอ่งต่อ โอ้
เฮ็ดคือหมูกรอบนี่บ่
จะกรอบบ่กรอบบ่ฮู้ละ แต่ว่าเฮ็ดเพิงบ้าไว้ซื่อๆ นี่ล่ะ
เฮ้ย
เพิ่นสิว่าจั่งใดซ่างเพิ่น
เป็นตาแซ่บแท้เชฟ
เดี๋ยวค่อยว่ากันทีหลัง เอาครับผม ต่อไปเดี๋ยวค่อยว่ากันครับผม
รอติดตามตอนต่อไปนะครับเด้อพี่น้องเด้อ
ตอนต่อไปเป็นจั่งใดก็จั่งซั่นล่ะ ตอนนี้กำลัง ครับ แต่งสีแต่งกลิ่นอยู่
ครับผม
เอา รอแป๊บหนึ่งครับผมพี่น้อง ใกล้แล้วล่ะ ใกล้แล้วล่ะ โอ้ สีสันเนี่ย มันแม่นบ่ คือเป็นแนวนี้บัด
ปวดตาเลยวะ
หัวหมูอบโอ่ง
มังกร
นี่บัด จังบ่บัด ตามนั้นล่ะครับพ่อแม่พี่น้อง จิ้มบ่ทันได้เฮ็ดอยู่ รอสักครู่ก่อน จังบ่บัดนี้ งาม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  สีสันได้งาม แต่ว่าเฮ็ดจั่งใดมันสิแซ่บบ่บัดนี้ อยู่ที่น้ำจิ้มเด้เนาะ
แม่น
โอ้
หัวหมูอบโอ่งครับพี่น้อง ฝีมือเชฟเหลี่ยมครับ
เฮ็ดเพิงมาไว้ซั่นล่ะ
โอ้ มันจะแซ่บขนาดเลยพี่น้องเอ้ย
แซ่บบ่แซ่บเดี๋ยวค่อยว่ากัน เวลากินพุ้นละ
โอ้ จะเบิ่งสีนะเด้อ ยังไม่หุ้ยอยู่
สีสันหรือสีเธอพุ้นน่ะ
เดี๋ยวจะเบิ่งตอนต่อไปครับพี่น้อง
รอชมตอนต่อไปครับผม เบิ่งแน่ล่ะ มืออัน โอ้ ครับ เอ้ย พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เหลืองงาม โอ้ย ผม งาม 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 งามคัก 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 หัวหมูอบโอ่ง เป็นจั่งใดบัดนี้ แซ่บบ่แซ่บเดี๋ยวว่ากันทีหลังครับผม เพราะว่าตอนนี้ถ่านกำลังแดง หมูกำลังอันนี้เลยครับผม แต่ว่าต้องต้มก่อนเด้อครับเด้อ เอา วับ เรียบร้อย โอ้ย
โอ้ย เดี๋ยวเอาสิ จะได้
ยามใดล่ะสิได้กินนี่
ท่อยางยึดสปริงเกอร์เลย
โอ้ย เหลืองงามแท้บัดนี้ โอ้ย สีสันงามแท้ งามแท้ เอา หมดถ่านนี่ก็ลงตัวแล้วล่ะบัดนี้ งาม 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 เอา ตามนั้นล่ะครับ เอาไว้ก่อน โอ้ ฮ้อน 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 ฮ้อน
นั่นน่ะ
โอ้ เด็กน้อย
บักคนเสือจัง
แล่นเล่นเต็มอยู่
ปลาปิ้งเป็นไงมันยังร้องใส่อยู่เนี่ย
ตามนั้นแหละครับพ่อแม่พี่น้อง เบิ่งแน่พี่น้อง ปานแคบหมูว่าซั่น กรอบแกรบกรอบแกรบเลยว่าซั่น โอ้ โอ้
แล้วไว้โดน
กรอบแกรบกรอบแกรบเลยบัดนี้ ให้กว่าแคบหมูพี่น้องเอ้ยบัดนี้
เอาอย่างนั้นนี่จบใหม่
โอ้ พอดี พอดี ซ่างมันเถอะ โอ้
สวยงามเนาะพี่น้องเนาะ
สวยงาม สวยงาม กำลังเลย นี่บักอย่างจังบัดนี้ พี่น้องเอ้ย เอาไว้โดนโพด แต่ก็ดีอยู่ โอเคอยู่ งาม
แซ่บ
นี่แหละครับ พรานจำเป็นครับพ่อแม่พี่น้อง จังซี่ล่ะ เอา คลิปนี้ขอจบไว้แต่เพียงส่ำนี้ครับผม ฮักกันมั่นแก่น ฮักแพงแบ่งปันกันคือเก่าครับผม ฮักกันไว้ดีกว่าซังกัน โอ้ย งามแท้ อยากดังเด้ อยากดังเด้ เดี๋ยวเฮ็ดน้ำจิ้ม เดี๋ยวเฮ็ดน้ำจิ้ม เดี๋ยวเฮ็ดน้ำจิ้ม
ไปเฮ็ด
โอ้ ป๊าด คืองามแท้วะ งามแท้ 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 งามแท้
ขวัญใจเด็ก
ๆ นี่ครับพ่อแม่พี่น้อง โอ้
สวัสดีครับท่านพี่น้องทุกผู้ทุกคน
ชื่อ
บิ๊กไบค์ครับ
ใคร
สวัสดีครับ ชื่อตังครับ
สตังค์ เข้าท่าครับผม
ขวัญใจเด็กๆ นี่มา
ยังจังเลย
ฝีมือเชฟเหลี่ยม
ลงตัวพอดี เดกูดมาทันบ่เนาะ
อ้าว เลิกงานเด้อ งานเด้อ
เลิกทุ่มหนึ่ง บ่ได้เบิ่งบ่ ตอนนี้จักโมงแล้ว
20 ทุ่ม 20
เดี๋ยวก็มา
โทรบอกหมออยู่นี่
ไอ้ส่งอันนี้ไปให้แล้ว โอ้ย มื้อหน้าจังซี่นะอ้าย ลงตัวเลย แซ่บกว่าอัน แซ่บกว่าต้มอีก แม่นบ่
แซ่บกว่าต้ม แซ่บกว่ายำ
แซ่บกว่าต้มอีก แซ่บกว่ายำอีก เอาลาท่านผู้ชมหน่อยลูก
ลาก่อนเนาะ เนี่ย แซ่บๆ นำกันครับ บอกเนี่ย
ครับ แซ่บครับ
เฮ็ดจั่งใดบัดนี้
กูด
ฮักกันบัดแก่น
ฮักกันแบ่งปันครับ พูดครับ ครับผม
มันยังจังเลยพ่อแม่พี่น้อง
จวด
ตามนี้ล่ะ คือเก่าหั่นล่ะ ดีกรีบ่มีก็บ่เป็นหยัง
บ่เป็นหยังครับ คนเฮามันมีในตัวอยู่แล้ว
คักอีหลี แซ่บคือเก่า